คุณรู้หรือไม่ว่าคังเซนมีเครื่องผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์ เครื่องกรองน้ำคังเซน Silver Nano Alkaline Plus เครื่องกรองน้ำที่สามารถผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์ได้โดยบริษัทคังเซน คังเซน Silver Nano Alkaline Plus เป็นนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำจากประเทศเกาหลี คังเซน Silver Nano Alkaline Plus มีไส้กรองจำนวน สี่ ขั้นตอน หนึ่ง คังเซน Sediment Filter กรองสิ่งสกปรกต่างๆ เช่น ตะกอนหยาบ โคลน ตะไคร่น้ำ กรวด ทราย และสนิมเหล็ก สอง คังเซน Alkaline Filter กรองสี รส กลิ่นต่างๆ รวมถึงสารคลอรีนที่ติดมากับน้ำ มี Activated Carbon ที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียม เป็นองค์ประกอบ จึงช่วยเติมแร่ธาตุสำคัญให้น้ำ และทำให้น้ำมีคุณสมบัติเป็นด่าง สาม คังเซน ยู เอฟ Filter กรองสิ่งสกปรก สารแขวนลอย และโลหะหนัก รวมถึงเชื้อโรค สี่ คังเซน Nano Silver Ceramic Filter ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาด คังเซน Silver Nano Alkaline Plus มีเส้นทางของน้ำดื่มคุณภาพเพื่อสุขภาพของคุณตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง น้ำต้นทางหรือน้ำประปาที่ท่านใช้อุปโภคบริโภค จะผ่านเข้าสู่ไส้กรองที่หนึ่งเพื่อกรองสิ่งสกปรกในขั้นแรก เช่น ตะกอนหยาบ โคลน ตะไคร่น้ำ ทราย และสนิมเหล็ก สอง น้ำจะผ่านการกรองด้วยไส้กรองที่สองที่เป็นไส้อัลคาไลน์เพื่อกรองสี รส กลิ่น และคลอรีนที่ปะปนมากับน้ำ และในขั้นตอนนี้ไส้กรองจะเติมแร่ธาตุสำคัญให้กับน้ำ และทำให้น้ำมีความเป็นด่าง สาม น้ำจะผ่านการกรองด้วยไส้กรองที่สาม คือ ยู เอฟ Filter เพื่อกรองสิ่งสกปรกประเภทสารแขวนลอย โลหะหนัก รวมถึงเชื้อโรคต่างๆ ที่อาจปะปนมากับน้ำ สี่ น้ำจะผ่านการกรองด้วยไส้กรองที่สี่ คือ Silver Ceramic โดยเป็นขั้นตอนที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาด มีคุณภาพที่ท่านสามารถดื่มได้ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี เหตุผลสำคัญว่าทำไมคุณต้องเลือก คังเซน Silver Nano Alkaline Plus หนึ่ง น้ำสะอาดปราศจากเชื้อโรค สอง เสริมแร่ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมให้กับร่างกาย สาม มีค่า โอ อาร์ พี เป็นลบช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สี่ เป็นน้ำอัลคาไลน์มีความเป็นด่างช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ห้า ช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย หก มีประสิทธิภาพในการดูดซึมและนำพาสารอาหารได้ดีขึ้น เจ็ด ยืดอายุของเซลล์ให้เสื่อมช้าลงและชะลอความแก่ แปด ดูแลสุขภาพและป้องกันโรคภัยต่างๆ เก้า ไม่ใช้พลังงานไฟฟ้า ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาและติดตั้งง่าย คังเซน Silver Nano Alkaline Plus ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลก Underwriters Laboratories Incorporated The National Sanitation Foundation Water Quality Association Testech Korea Testing and Research Institute มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Kangzen Silver Nano Alkaline Plus นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำจากประเทศเกาหลี กรองน้ำสะอาดมาตรฐานสากล เอ็น เอส เอฟ พร้อมดื่ม